ศรัทธาหลวงปู่อือลือค่อนข้างมากเลย มีประสบการณ์กับหลวงปู่อือลือด้วย
ครับผม คือใช่ใช่ครับ
ประวัติความเป็นมาคร่าวๆที่พอจะรู้หลวงปู่อือลือนี่ยังไงฮะ
อ๋อ คือเริ่มแรกเลยนะครับเริ่มแรกก็คือผมมากราบพระอาจารย์นี่แหละครับ
ครับ
พระอาจารย์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าทำไมไม่ไปกราบพญานาค
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าพญานาคคืออะไรแต่ก่อนเคยไปแต่
ครับ
หลวงปู่ศรีสุโธนะครับ
ครับ
และทีนี้ก็กลับบ้านไปก็ไปเปิดทีวีดูตอนนั้นก็รู้เลยว่าปู่อือลือ
อืม ครับ
ครับก็เลยกลับมาหาพระอาจารย์อีกรอบ ก็เลยมาถามพระอาจารย์อะไรพระอาจารย์ก็พาไปครับพาไปขึ้นถ้ำนาคา
อ๋อ ครับ ครับ
ไปอะไรต่างๆ และทีนี้ก็จึงได้ขอ พระอาจารย์ว่าเราจัดสร้างสักรุ่นไหมครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
ก็เลยจัดสร้างเพื่อจะหาปัจจัยมาบำรุงวัด
ครับ
ตอนนั้นครับก็เลยได้จัดสร้างทั้งล็อกเก็ตและก็เหรียญ
อืม ครับ
ครับผมรุ่นรวยปาฏิหาริย์
อืม อืม
ครับผมเพื่อถวายพระอาจารย์ครับ
ครับอืม
แล้วก็พิเศษกว่าเพื่อนคือปลุกเสกที่เกาะดอนโพเป็นรุ่นแรกที่ได้ปลุกเสกเกาะดอนโพเหรียญนะครับ
อ๋อ ครับ
ที่เป็นเหรียญ
ครับ อืม
ครับผม
ประสบการณ์เป็นยังไงมีคนเอาไปใช้บูชาแล้ว
คือ พ่อปู่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนมากคนเอาไป บูชาในเรื่องค้าขายนี่จะเด่นมากครับ
อืม
และก็ข้าราชการที่เกี่ยวกับการงานครับ
ครับ
การงานให้ด้านเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเนี่ยจะเด่นมากครับ
ครับ อ๋อ
ครับผม
ฮะฮะฮะปัจจุบันก็มีคนมากราบไหว้ขอพร
ก็มีมาเรื่อยๆนะครับมีมาเรื่อยๆเลยล่ะ
มีมาเรื่อยๆ อ่าฮะ อ่าฮะแล้วต่อไปก็สามารถมากราบไหว้ขอพรที่นี่ก็ได้
ครับผม ได้ครับที่นี่ก็ได้
นะที่นี่ที่วัด
สามัคคีธรรมครับ
สามัคคีธรรมซึ่งมีพระอาจารย์โต
ครับผม ครับ
ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดและท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็มาขอพรองค์นี้
ใช่ครับผม
นะ องค์นี้นะ เนี่ยครับ
ทำจากหินนะครับ
ทำจาก หิน
แกะสลัก
อ่าฮะ
พร้อม
นะปู่อือลือก็มีเขียนว่ารุ่นรวยปาฏิหาริย์
ใช่
อ๋อนะฮะเนี่ยรวยปาฏิหาริย์นะครับ
พร้อมคาถาบูชาครับ
คาถาบูชา นะฮะก็มีคาถานะต้องตั้งนะโมสามจบแล้วก็มีคาถานะก็ว่าคาถาแล้วก็ขอพร
ใช่
จริงๆการขอพรเนี่ยมีจำกัดไหมเห็นที่อื่นเขาบอกว่าขอให้ข้อเดียว
คือ น่าจะขอได้ข้อหนึ่งครับ
ขอได้ข้อหนึ่ง
ใช่ครับ
เหรอขอมากกว่านั้นไม่ได้
ก็คือท่านแบบท่านจะให้เพียงข้อเดียว
ให้ข้อเดียว
ใช่ครับ
นะฮะแล้วจะแนะนำไหมว่าให้เขาขอเรื่องอะไร
คือค้าขายครับ
ค้าขาย
ครับค้าขาย
โอ้ขอให้ค้าขายดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็แล้วก็เจริญเติบโตในหน้าที่การงาน
อืม โอ้ยอันนี้สองข้อแล้วนะ
ใช่ครับไม่พูดถึงว่าใช่ถ้ามาเป็นคู่ก็ขอคนหนึ่งขออย่างหนึ่งคนหนึ่งขออย่างหนึ่ง
เลือกเอา อ๋อแยกกันขอได้นะขอคนละข้อแล้วก็เอาไปรวมกัน <laughs> ประมาณอย่างนั้น
ใช่ใช่ ใช่ ครับผม <chuckles> ประมาณนั้นครับพี่
อ๋อครับนะนี่ฮะปู่อือลือครับ
ครับผม
นะ